อ่าสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะสมาชิกผมทางช่องของค่ายบังอีนะครับผมนะคลิปนี้นะครับลูกค้านะวันนี้ผมจะมารีวิวเป็นอุปกรณ์ดักไก่ นะเป็นอุปกรณ์ดักไก่ป่าแบบอ่าหลักเดี่ยวบ่วงเดี่ยวนะครับผม นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาชมนะฮะรายละเอียดนะครับผมนะของอ่าบ่วง เดี่ยว นะใช้ดักไก่นะครับผม นะ โอเค นะครับผมมาดูชุดนี้กันนะครับผมนะเป็นชุด บ่วงดักไก่แบบเดี่ยวชุดสามสิบเอ็ดหลักนะครับผมนะเป็นชุดสามสิบเอ็ดหลัก นะครับ นะเป็นงานสีใบไม้แห้งทั้งชุดเลยนะครับผมชุดนี้ นะ เป็นงานพันหลักสีใบไม้แห้งนะครับผม นะเป็นงานเอ็นสีใบไม้แห้งเหมือนกันนะครับผม นะมาดูรายละเอียดของอ่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำชุดนี้นะครับผมนะเป็นหลัก หลักเป็นหลักเหล็กนะครับผมเหล็กขาวนะครับผมนะ อ่าสำหรับอ่าตัวหลักนะครับผม อ่าความยาวของหลักอยู่ที่ประมาณเจ็ดนิ้วนะครับผม ความยาวของหลักอยู่ที่ประมาณเจ็ดนิ้วนะครับ อ่าแล้วก็ห่วงเป็นห่วงตัวเอสทองเหลืองนะครับเป็นห่วงตัวเอสทองเหลือง นะครับผมนะ N ใช้ N เบอร์เจ็ดสิบ นะครับใช้ N เบอร์เจ็ดสิบนะครับผมต่อด้วยสาย พี อี นะครับมีตัวล็อกพร้อมเลยนะครับผม ต่อด้วยสาย พี อี มีตัวล็อกพร้อมเลยนะครับ นะมีตัวล็อกทุกบ่วงเลยนะครับที่ร้านจะมีตัวล็อกทุกบ่วงเลย นะครับผมต่อด้วยสาย พี อี นะครับชุดนี้เหนียวแน่นอนนะครับผม นะชุดนี้เหนียวแน่นอนนะครับผมนะ อ่า อ่า ชุดนี้จะมีของอ่าเซตของสิบห้าหลักด้วยนะครับคุณลูกค้าจะมีของสิบห้าหลักแล้วก็ ของชุดอ่าสามสิบเอ็ดหลักนะครับผม ของมีพร้อมส่งเลยนะครับพร้อมส่งเลยนะ ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับผมจัดส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะครับคุณลูกค้า นะครับใครที่สนใจนะครับผม นะพร้อมลังเก็บเลยนะครับ นะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับคุณลูกค้ามีเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลนะที่อยู่นอกเมืองนะครับผมจะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผม นะฮะก็สำหรับลูกค้าที่จะสั่งนะก็ อ่าง่ายๆนะเพียงแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อมานะครับผมนะลูกค้าติดต่อมาทางอ่าเบอร์ที่ผมทิ้งไว้เลยนะเป็นเบอร์ติดต่อของที่ร้านนะครับผมนะสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับทางเบอร์ อ่าใต้คลิปเลยนะครับคุณลูกค้านะครับผม อ่า งานสวยนะครับผมงานสวยชัดเจนนะครับคุณลูกค้าดูได้เลยนะครับผม อ่ามีพร้อมส่งเลยนะครับ มีพร้อมส่งเลยนะครับผมนะอยากได้แบบสิบห้าหลักหรือสามสิบเอ็ดหลักให้ลูกค้าแจ้งมานะครับผม นะให้ลูกค้าแจ้งมาเลยนะครับผม นะหรือทักมาทางไลน์ผมได้นะฮะนะเพื่ออดูรูปเพิ่มเติมนะครับทางไลน์ก็ได้นะครับผมเป็นเบอร์ติดต่อนะเบอร์ไลน์เลยนะครับผม นะก็สำหรับวันนี้นะครับผมนะ ลากันตรงนี้เลยนะครับผมนะ ลากันตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ